สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย ร่วมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหง จัดการแข่งขันกีฬาหมากล้อม Asian University Go Tournament สองพันสิบสาม และการแข่งขันหมากล้อมอุดมศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบแปด สุดยิ่งใหญ่แห่งปี โดยมีนักหมากล้อมระดับอุดมศึกษาจากทั่วประเทศและในภูมิภาคเอเชีย เข้าร่วมการชิงชัยกว่า สามร้อยห้าสิบ คน โดยมีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานกล่าวเปิดการแข่งขัน คุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และประธานกรรมการบริหาร บริษัท CP ALL จำกัดมหาชน กล่าวถึงความเป็นมาของการแข่งขัน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง กล่าวต้อนรับคณะนักกีฬาในครั้งนี้ การแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็นสองรายการได้แก่ การแข่งขันหมากล้อมอุดมศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบแปด มีนักกีฬาหมากล้อมระดับอุดมศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สองร้อยหกสิบ คนจาก หกสิบห้า สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภทได้แก่ ประเภททีม สาม คน และประเภทบุคคลหญิง และการแข่งขัน Asian University Go Tournament สองพันสิบสาม ที่ได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาหมากล้อมในภูมิภาคเอเชีย ส่งนักกีฬาหมากล้อมจาก สิบสาม ประเทศกว่า หกสิบ คน เข้าร่วมการแข่งขัน แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองประเภทได้แก่ ประเภทบุคคลและประเภททีม
ครับก็ สิบแปด ปีแล้ว ที่มหาวิทยาลัยต่างๆรับเป็นเจ้าภาพ ที่จะแข่งหมากล้อมอุดมศึกษาไทยและก็ของนักศึกษาเอเชีย ปีนี้เนี่ยก็มามากเป็นพิเศษคือระดับเอเชียมาทั้งหมด สิบสาม ประเทศ ส่วนในมหาวิทยาลัยในไทย ก็มีมหาวิทยาลัยจากสิงคโปร์ฮ่องและก็มาเลส่งทีม ระดับ เท่ากับท้องถิ่นไทย ทั้งหมดเนี่ยครับก็ หกสิบ แห่ง ครับก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนมากโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยรามคำแหงก็ได้เป็นเจ้าภาพ ช่วยจัดงานที่ดีมาก และก็ปีหน้าก็จะไปจัดที่แม่ฟ้าหลวง นะครับนักกีฬาทั้งหมดที่มาแข่งขันหมากล้อมเนี่ย จะเป็นกีฬาที่ดีที่สุดก็คือเขาจะ รักกัน นะเพราะเกมนี้เป็นเกมแปลกครับคือใครคิดเอาชนะจะแพ้ ดังนั้นเวลาใครแพ้แล้วจะโกรธตัวเอง นะจะมีมิตรภาพเกิดขึ้นระหว่างผู้เล่น นั้นเด็กมหาวิทยาลัยได้เข้าสู่การแข่งขันเนี่ยก็จะรู้จักอีกหกสิบมหาวิทยาลัย นะซึ่งเป็นประโยชน์ต่อในชีวิตของเขาหลังจากออกมาทำงานครับ
หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิด ประธานพร้อมด้วยนายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง พร้อมให้กำลังใจนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ การแข่งขันในครั้งนี้จะทำให้กีฬาหมากล้อมในประเทศไทย ได้รับความสนใจจากเยาวชนมากขึ้น นอกจากนั้น กีฬาหมากล้อมยังช่วยพัฒนาสมอง ช่วยเสริมสร้างภูมิปัญญาให้แก่เยาวชน นักเรียน นักศึกษาที่อยู่ในวัยเรียนให้มีสมาธิ มีการตัดสินใจที่ดี และจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีและเก่งในอนาคต